งานศพพอดีมาหาพี่หาน้องนั่งคุยกัน
เขากินประจำของเขาอยู่แล้ว
นินทานินทาแต่นินทาไผบ่เด้อ รับไปเด้อนินทาไผ
พี่ใหญ่เขาประสาน
ใช่ วันนี้ไปหาเห็ดโน่นได้
โน่นน้องฮู้
แต่ลายนี่ก็ได้กันเป็นหมด
ได้อยู่ประเภทก็ได้อยู่
เดี๋ยวมันก็เมาเลยล่ะ
หมดแล้ว
จะสู้ต่อ
หมดแล้ว
ขายหมดบ่
ขายแน่กินแน่
อ๋อ
มันก็
ขายหยัง
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ด
เห็นแชมแนวขืน
เห็นว่าที่หมู่เฮา ลุง
ได้สุคนล่ะได้เต็มกระตาสุคนล่ะเต็มกระตาทุกคน
บ่
ก็ได้ผู้เต็มกระตานั่นแหละ
เออผู้แค่นั้นเอง
เฮาก็ไป
บ่
น้องนั่นก็บ่ได้ดอกเที่ยงเอ้ย
ซื้อหยังบ่ได้คนหลายบ่
คนหลาย
หลาย
คนหลายก็เฮ็ด
อืม
หมู่เขาไปทีหลังเขายังได้เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกเฮ็ดหยัง
อุ้ย
ก็สิ มักอยากกินเห็ดขมแล้ว
เฮ็ดขม
เห็ดขมนะ
มักเห็ดขมเห็ดปวกบ่มักมักเห็ดขม
เฮ็ดขมบ่ได้เก็บแล้ว
อ่ะบ่เอาเลย
ผมบ่เก็บ
เห็นเห็ดบ่เอาเห็ด
เห็นอยู่แต่บ่เอา
ปาติ
ขมไปเก็บอยู่นั่นในสาง
เต็มบ่
มีอยู่
เอ้า
อยู่นั่น
ใส่ได้ไปเก็บ
ถุงหนึ่ง
เก็บเห็ดขม
ไปเฮ็ดไหมกู
เออ
เก็บมันติล่ะ
บ่มันอยู่ในตู้เย็นแล้ว
บ่ในสารมีบ่บัดนี้
บ่มีหมดแล้วมันเศร้าออกแล้ว
บ่
เศร้าออกแล้ว
นึกว่าแต่มี
ถ้าแต่เฮ็ดปวกที่มันสิขึ้นน่ะ
เออ
อยู่ในสารน่ะบ่
เออในสระนั่นอยู่ในต้นอันนั้นต้นไผ่น่ะ
อืม
เฮ็ดปวกถ้าแต่เฮ็ดปวกละขึ้น
เออ
ให้พวย
เก็บเห็ดปวก
ให้พวยแซวไม่ขึ้นกับเพิ่นวาวขึ้นบ่ได้ไม้ในสารมีบ่ฮู้กัน
ไม่อยู่แส
ไม้ในสารนั่นคือหมดแล้วบ่ฮู้กัน
บ่ฮู้แล้ว
อย่ามันถมอยู่หั่นติ
อุ้ยหญ้า
หลายปีละหญ้าเต็มอยู่
หญ้าเต็มกับน้ำมันราดถมขึ้น
น้ำก็เต็มละปังเหนียวน้ำก็หลายล่ะตะกี้ก็บ่เอาขึ้นตอนแรง
บ่ เออบ่ทันขึ้นบ่ฮู้ดอกหน้านี้เขาหายังหากุดจิโปม
กุจิปม
บ่ทันมี
บ่ทันมี
ป้อมสารประเภทมีบ่ล่ะ
มีหยังจิโปม
โอ้ยจิโปมก็บ่ใครมีดอก
อลีบพี่ใหญ่
งานนี้เขาหาสอนหวกสอนหวก
อ้าวมีอยู่บ่
มีอยู่
ไปสอน
นี่ดิ
ไปสอนเดี๋ยวไปหาทางของ
สะ
ตอนนี้ฮู้สะ
หาสายสารอนนท์นั่นบ่
สะหน่อยมัน
สะน้อย
โอ้สาน้อย
เออ
บ่ไอ้มันมีอยู่บ่
มีอยู่พอได้แกงอยู่หมกหนึงนี่ล่ะ
ยันถือลูกคิงขากดิ
โอ้ยกินไปโหลดกิน
ค่ะโลดบ่เป็นหยัง
มันยาดิ เอากับแม่นจ้ะ
เออเดี๋ยวนี้มันลงสระหมดแล้ว
บ่
มันแลลงสระหมดแล้ว
ดีตัว
เที่ยงก็ยังไปสอนได้10กว่าโต
เอาไปทีหลัง
เออนั่นแหละมันไปทีหลังโต
10กว่าตัวมาแกงนี่แกงใส่
อันนี้ดิใส่น้ำนิดหน่อย
มาอุมาอุ
10ตัวบ่โอ้
เที่ยงเอ้ยเดี๋ยวนี้มันหายาก
มันอุใส่หม้อใส่ผักหลาย
เออ
ใส่น้ำได้หลาย
ใส่น้ำหลายๆสดเอา
คือสมัยแต่ก่อนฟานบ่ฮุงใส่
ๆแม่น
เออ
เออสมัยแต่ก่อนของบ่ได้
อืม
อีหยังบ่ได้บานเร็วคือ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มีบ้าน
แต่ก่อนนี้หาสอนได้เนาะ
นี่
ลูกกา
เขาว่าแล้วก็สอนได้
โอ้ย เม็ดเขามันก็ขึ้นแล้ว
บ่แม่นเดี๋ยวสิเว้าพื้นให้ฟังหม่องเขาหว่านนั่นเขามันขึ้นก็จะไปสอนหม่องเขาหม่องมันบ่มีเขาบ่มีน้ำตีมันบ่เห็นเขาเขาด่าก็บอกว่าเขาเจ้าบ่เห็น
แม่นอยู่ตอนนี้
แค่นั้นเอง
อืมแค่นั้นละ
เป็นไงแม่กูคิดหน้าเป็นตาได้กินบ่พูน
โอ้ยได้แล้วเนาะ
ได้อยู่น้อง
ฮะ
นี่ล่ะฝีมือไปวานกัน3-4คนอยู่ดีละ
ได้เขางาม เออ
นี่หยัง
ไปบ้าน
พากันไปวาน
ยางงามเลย
ยังงามเลยปีนี้
โอ้ยมันหวานคือเฮาหวานปีนั้นงามจนเอาไปมาบ่ได้หยังเลยเห็นบ่ปีนั้น
อ้าวก็ต้องบ่ใส่ปุ๋ยเอา
เอา บ่ใส่ปุ๋ยบ่ฉีดยา
เออ
บ้าบ่
เอา
ก็เฮาปลอดสารพิษเฮาปลอดสารพิษ
ต้องเฮ็ด เออมันแมนอยู่ปลอดสารพิษมันก็ได้แค่นั้นแหละ
บ่ มันก็
ได้แค่สี่สอบเออ
บ่ได้แล้วบ่ใส่
เออ
แต่ว่าต้น
ฉีดยาบ่ใส่
บ่ใส่ปุ๋ยเออ
สโนน่ะมันเริ่มขึ้นแล้วได้ต้นสโนนั่นน่ะต้นในงาม
เออ คือจังซี่คือเห็นสองเฒ่าเฮ็ดได้อีหยังนั่นมัน ไปลกหญ้าไปเอาหุ่นได้12สอบก็เลยโอ้ยปล่อยไป
กันนั่นน่ะ
อืม
เราต้องฉีดยา
เขาสองเขานั้นเพิ่นขยันดี
ขยันอยู่แต่บ่ได้เขา
เออเพิ่น
มันสิได้จัง
เออ
ไปลกหญ้า
ไดเราบ่อันนั้นเนาะสีด
บ่เราบ่เฮ็ดหยัง
เราบ่สีดหญ้า
โอ้เราบ่ฉีดยาอ๋อ
บ่สินะ
ฉีดยา
อืม
แล้วบ่คุ้ม
เราไปเอาหญ้าออกจริงอยู่แต่เราบ่สีดหญ้า
แต่
เห็นแต่ยามใดก็แม่แพ้ว่าพุ่น พ่อแม่งเป็นลกหญ้า
เออก็เป็นโรคหญ้าซุมื้อนั่นล่ะเออ
ป่าเขาตากแดด
ลกเสมอ
กูบอกก็บ่ฟังนี่สิเป็นอันนี้เป็นมื้อใดก็ลกหญ้ามื้อใดก็ลกหญ้า
แม่ เอาเป็นโรคหญ้าแล้วคนเฒ่าสมัย
อืม
ลก
ตะกี้
เพิ่นบ่ฉีด
เออ
ยาฆ่าหญ้า
บ่แล้วเราบ่คุ้มเราบ่สีดแล้วก็
เราบ่คุ้ม
เอาให้ได้
ไปโลกโลกซุมื้อล่ะ
เราก็บ่เราบ่ตัดนำสินะบ่ตัดเขานำสินะ
เออเอาให
ต้องตัดเขา
้ป่วยใส่เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ครับผมสำหรับคลิปนะถามข่าวน้องนุ่งพี่น้องทั้งบ้านน้องมานะก็ เอาไว้ถือเอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับผมคอยมาพอกันใหม่เวลากลับบ้านขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม